แหกโค้งประวัติศาสตร์นะครับผม ถ้าเป็นประวัติศาสตร์สากลนะครับผมเราก็จะแบ่งเป็นสี่ยุคสมัยคือโบราณ ยุคกลาง ยุคใหม่ แล้วก็ยุคร่วมสมัย หรือหรือที่เรียกว่าประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบันนั่นเอง ประวัติศาสตร์ยุคโบราณนะครับผมก็จะประกอบด้วยหกอารยธรรมย่อย ก็คือเมโสโปเตเมีย อียิปต์ กรีก โรมัน ทั้งหมดเนี้ยคือ ทั้งหมดเนี้ยคืออารยธรรมตะวันตก แต่ว่า แล้วมันจะมีอีกสองกลุ่มก็คือเป็นจีนกับอินเดีย คืออารยธรรมตะวันออก ซึ่งกลุ่มที่มันมีความคล้ายคลึงกัน ได้แก่เมโสกับอียิปต์ แล้วก็กรีกกับโรมันก็จะมีความคล้ายกันเหมือนกัน แล้วก็จีนกับอินเดียก็เป็นอารยธรรมตะวันออกเหมือนกัน ก็จำเป็นสามกลุ่มคือกลุ่มแรกคือเมโสกับอียิปต์ กลุ่มสองคือกรีกกับโรมัน กลุ่มสามคือจีนกับอินเดีย ก็ให้ดูว่าเอกลักษณ์ของแต่ละอันอ่ะมันมีอะไรบ้างด้วยนะครับต่อมาครับผมเป็นประวัติศาสตร์ยุคกลาง ยุคกลางก็คือเหมือนที่เขาเรียกว่ายุคมืดน่ะ ก็คือยุคที่ศาสนาครอบงำครับ ในยุคนี้ก็จะมีพวกแบบระบบฟิวดัลอะ ศักดินาสมาวิภักษ์นะครับผม และก็แมนเนอร์ ระบบในยุคนี้ก็คือเป็นแบบลอร์ดวัสเซลนะครับ หรือที่เรียกว่าลอร์ดกับวัสเซลนั่นเอง สมัยใหม่นะครับผม อันนี้คือต้องจำเลยนะ จำว่าเราต้องเรียงลำดับเหตุการณ์อย่างไรบ้างนะครับ ยุคใหม่นะ มันมีเรียงลำดับเหตุการณ์ดังนี้ อันดับแรกครับผม มันเริ่มจากฟื้นฟูศาสนาศิลปะก่อนก็คือเรเนซองส์ครับผม ศิลปะก่อน ต่อมาครับผมคือสำรวจทางทะเล ต่อมาผมปฏิรูปศาสนา ต่อมาเป็นวิทยาศาสตร์ ต่อมาเป็นอุตสาหกรรม แล้วก็จบที่ยุคปฏิวัติภูมิปัญญาครับ หรือปฏิวัติภูมิปัญญา ปัญญา หรือที่เรียกว่ายุคสว่างไสว นั่นเองครับ ประวัติศาสตร์ร่วมสมัยนะครับผม เราขอขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ร่วมสมัยเนี่ยนะ เราจะมาเริ่มมาจากจักรวรรดินิยม ที่มันเกิดรัฐชาติ แล้วก็แบบครอบงำประเทศต่างๆนะครับ คือจักรวรรดินิยมนั่นเอง สงคราม สงครามโลกครับผม หนึ่ง สอง เย็น ต่อมาผมเป็นปัญหา แล้วก็มีพวกปัญหาตะวันออกกลางครับผม แล้วก็จบที่การก่อการร้ายนะครับผม หรือที่เรียกว่าเหตุการณ์ในวันวันที่ระเบิดตึกเวิลด์เทรดนั่นเอง ก็จบไปแล้วสำหรับ part ของประวัติศาสตร์สากล ประวัติศาสตร์ไทยนะครับผม ก็แนะนำว่าให้ดูตรงการปฏิรูปบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่ห้า เอ่อ ไทยกับสงครามโลก แล้วก็การเมืองไทยผม พวกนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือคีย์ของประวัติศาสตร์ไทยนะครับผม ก็จบแล้วนะครับผมกับการแหกโค้งประวัติศาสตร์ครับ